โอเค สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งกับ Doom 2นะครับ เรามาถึงด่านที่ 28 ละ The Spirit World นะฮะ เราเหลืออีก 3 ด่านเท่านั้นครับ ว้าว อ้าว อ้าว โอเค ข้อแนะนำของผมคือยิงไอตัวเมื่อกี้ก่อนนะฮะ ยิงไอตัวที่มันปล่อยหัวกะโหลกออกมาก่อน แล้วก็ปล่อยให้มันกัดกันเอง นี่นะ <coughs> โอ้โห เอ้า ไม่ตายเว้ย เข้ามา นี่นะ เข้ามา อ่ะ ไม่เข้ามากูเข้าเอง นี่อยู่ข้างล่าง นี่นะ ฮะ เอา โอเคครับ จะโอ้ อ้าว ผมจะเตรียมจัดการไอ้นี่ โอเค ตายละ อุ้ย อ้าว มองไม่เห็น โอเคครับ ตรงนี้ ต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรดี ทริคนิดหน่อยนะฮะ ยิงที่สัญลักษณ์ โอเค โอ้ ว้าว ออกมาได้ยังไง ออกมาจากไหน อุโอเค ยิงสัญลักษณ์ตรงนี้ ไอเสานี้จะเปิดขึ้นนะฮะ อ้าว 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 เชี่ย มองไม่เห็น เริ่มใหม่เลย โอเค เหมือนเดิมฮะ ยิงไอตัวนี้ก่อน อ้าว โอเค อ้าว โอเค จัดการมาแล้วรีบหลบ เราก็ใช้ปืนนี้ดีกว่า เอา โอเค โอเค ตายหาไปซะ นี่เลย เมื่อกี้ได้ยินเสียง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอ้ missile จรวด missile นี่เลย อัดคำจอก โว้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  โอเค ไปไหนละ โอเคลบ ไอ้เหี้ยไปไหนวะ ตายละอุ้ย ตุ๋ยกู ไอ้พวก อ้าว ไอ้พวกนี้มันเกย์ครับชอบตุ๋ยครับ เค save ไปก่อน ด่านนี้ค่อนข้างยาก โอเค รอมันออกมา โอ้ย แม่งหลบไวนะไอ้พวกนี้นะ โอเค เอางี้เลยยอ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  โอเค โอเค หมดยังเนี่ยโอ้ โอเคหมดละ save ไว้ใหม่ อ่าฮะ โอ้กุญแจเยี่ยมกุญแจเหลืองนะฮะ โอเคเรามาดูนี่ปึ๊บยิงสัญลักษณ์นะฮะ ปึ๊บ ไม่มีตัวอะไรอยู่เนาะ โอเคไปละ ไปไหนต่อดีอ๋อใช่เราลงมาตรงนี้ save ไว้เพื่อความปลอดภัยนะฮะอ่ะ ว้าวเพียบ หลบมาครับ โอ้โอ นี่เลย ได้ยินไหมฮะได้ยินไหม ครับผม ไอแมงมุมยักษ์นั่นเอง ไอสองตัวนี้ช่างแม่งนะอยากยิงก็ยิงแต่ว่ามันปล่อยไอตัวหัวกะโหลกออกมาไม่ได้เห็นไหม ระเบิดตายขากง <laughs> หรือใครอยากเอาสะใจก็ยิงมันเล่นขากงก็ได้นะฮะไม่ว่าแต่ผมไม่เอาอะ ลุย นี่แน่ ตาย เก็บเก็บเก็บโอเค อ่าฮะ มี2ตัวครับ เฮ้อ มันมี2ตัวฮะ นั่นแล้วแต่ระดับความยากด้วยแหละผมเลือกที่ระดับHurt Me Plenty หรือระดับกลางมันก็เลยมี2ตัวนะฮะ ถ้าเลือกระดับง่ายกว่านี้ก็มีตัวเดียว โอเคผมอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เหมือนห้องบัลลังก์นะฮะโอเค ผมขึ้นไปยืนบนบัลลังก์แล้วก็ไอ้แท่นตรงกลางมันจะเลื่อนลงมา แล้วมันจะมีไอ้ ป้ายหัวกะโหลก2อันที่ตามันเป็นสีแดงให้เข้าไปกดมันนะฮะ แบบนี้ แล้วก็จะเจอพวกมันเพียบเลย แต่ไม่เป็นไร เอาว่าผมจำได้ว่ามีไอเทมอมตะอยู่ ไม่ต้องเลยมึง โอเคผมกดตรงนี้เนาะต่อไปผมจะกดทางนี้ ก็คือไอ้ตรงที่มีกุญแจเหลืองอยู่ตรงนี้นะเองนะฮะ เป็นทางทะลุถึงกันได้ โอเคผมเข้า teleport กัน เสียดายเอาไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อรู้ละ วับ เก็บมาแล้วก็ เตรียมปืนไว้ให้ดี เอา missile พอจะเจอไอ้นี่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  โอเค เยี่ยม ต่อไปผมเก็บไอ้นี่มาแล้วก็ มันจะขึ้นมา ก็จัดการแม่งเบย โอเคเรียบร้อย ไม่ต้องอะไรมากมายฮะตอนนี้เลือด200เกาะ200สบายใจได้ไปเปาะหนึ่ง ไอ้แท่นนี้จะขึ้นมานะฮะดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะกลับไปยังไง ชะอุ๋ย โอเค จะไกลหัวกะโหลกก่อนไอ้โครงกระดูกก่อนถ้าเป็นไปได้ อ้าวอ้าวอ้าว โอเคตายละ ถ้าจริงจะไกลพวกนี้ก่อนก็ได้เพราะมันเป็นตัวก่อกวนนะ โอเคประตูเหลืองอยู่นี่ เอา BFG เตรียมให้พร้อมเก็บกุญแจแดงแล้วก็ ยิงอัดอ้าว โอเคน่าจะตายหมดแล้ว ไม่เป็นไรในนี้มีเลือดอยู่ เซฟ อันนี้ใครอยากเข้าก็เข้านะฮะผมจะลองดูแล้วกัน ใครอัดหลัง อ้าว ฮะ เกือบตาย โอ้ no โอ้เกือบ โอเคไอ้อ้วนเรียงเรียบร้อย มีเลือดอยู่ ขอบคุณ การจะหาเปิดว่าเปิดตรงไหนนะฮะดูตรงที่มีเทียนนะฮะ ดูตรงที่มีเทียนแล้วมันก็จะ เปิดเข้าได้ อันนี้ โอเคเก็บปืนกลแล้วจอจะมืดครับ อ้าว โอ้โห โอเคโอเคโอเคเอาใหม่ ปึ๊บ โอเค น่ากลัวคือพวกซอมบี้ปืนพวกไอ้ปืนกลเนี่ยฮะน่ากลัวกว่าไอ้หัวแดงนี่เยอะ กดจึ๊บเปิดไฟครับ ถ้ากดนี่จะเป็นปิดไฟนะฮะใครจะกดไม่กดก็ช่างเถอะ ได้กุญแจแดงมาละป่ะ เรา จะเรียกว่าอะไรดี ขอเวลาแป๊บ แวบ ผมเก็บไอ้นี่เผื่อไว้เฉยๆแหละเผื่อมีศัตรู อันนี้ก็ประตูเหลืองนะฮะเก็บขึ้นมาเก็บได้ โอเค ช่องเมื่อกี้อยู่ไหนนี่ เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้า teleport ตรงนี้ผมจะเข้าให้ดู นี่ครับ มี item อมตะกับ เลือดเต็มเกาะเต็ม ก็สบายบือ เข้ามาที่นี่ตรงนี้จะเป็นประตูแดงนะฮะ ทางออก โอเคครับถึงด่านที่29แล้ว save The Living End ด่านนี้ค่อนข้างนานนะฮะ อ้าว อ้าว ระวังมันยิงข้ามฝั่งกันมานะฮะ โอ้โห พวกมันมาต้อนรับเราใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวผมจัดการพวกฝั่งนู้นก่อน เฮ้ยเอ้ยอะไรตุ้ม โอเคกูไปละ อ่ะฮะอ่ะฮะ ไปอย่างรวดเร็วครับกดปุ่ม เอ้ย มา จากไหนวะ อ้าว โอ้ย มองไม่เห็น อะไรกะ มึงอีกแล้วเหรอ พอได้แล้ว กูเกลียดขี้หน้ามึง เฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์มาจากไหนวะ มันยิงมาจากตรงนู้นนะฮะ ระวังให้ดี รีบไปเลย รีบไป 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 ผมไม่อยากจะยุ่งกับตรงนั้นมากอ่ะ โอ้มันตายยัง น่าจะตายแล้ว โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไปตรงนี้ บันไดแคบ ถ้าล่วงนี้ต้องขึ้นกันใหม่นะฮะ โว้ว ว้าว อ่ะฮะ อ้าว เอ้ย โอ้ โอ้โห ไอ้นี่ ไอ้นี่ ปึ๊บ โอเค หลบ โอเค มาที่แท่นตรงนี้ก่อนนะฮะ เลย ประตูข้างหลังจะเปิด ขอเซฟไว้ก่อน ด่านนี้ต้องทำตามขั้นตอนฮะ ไม่มีแบบว่า ไม่มีกุญแจอะไรทั้งสิ้นด่านนี้ ผมบอกไว้ก่อนเลย ทำตามขั้นตอนอย่างเดียว อ้าว โอเค เหี้ยมี2ตัวไม่บอก กดปุ่มนี้ ไอ้แท่นตรงนั้นมันจะเลื่อนลงมา เราจะวิ่งไปฝั่งตรงข้ามได้ โอเคครับ ต่อไปผมต้องเจอไก่หัวแดง อ้าว โอเค นี่นะ อ่ะฮะ ตายเรียบร้อย รอทางเดินเลื่อนขึ้นมานะฮะ ต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะ ปุ่มนี้ โอเค ขึ้นมาละ ห้องนี้ประตูยังไม่เปิด อย่าเพิ่งเข้า เราเข้านี้ก่อน ใน เอามาเอาชุด อ้าว โอเค ไม่เป็นไร นิดเดียว โอเค โอเค ขึ้นไม่ทันไม่เป็นไรฮะ ขึ้นไม่ทันไม่เป็นไร แต่เมื่อกี้ผมโดนอะไรวะ โอเค ฮ่า เปลี่ยนปืนหน่อย โอเค โอ้โอ้ โอ้ ว้าว โอ้ว่ามีไอ้อ้วนอยู่ อ้าว โอเค อึ๊บ ไม่เป็นไรคือไม่ทำไม่เป็นไรฮะมันเลื่อนลงได้ เฮ้ย เฮ้ยชุดจะหมดแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค เรียบร้อย กดปุ่มนี้ซะ แล้วประตูที่ผมผ่านไปตอนเมื่อกี้มันจะเปิด นี่เปิดละเซฟก่อน เห็นอะไรไหมนี่ เห็นตัวนี้อีกแล้ว สิ่งที่ผมควรจะทำก็คือ สิ่งที่ผมอยากจะทำไม่ใช่ควรจะทำ แต่จริงจะทำมันก็ควรจะทำแหละ อัด BFG แม่ง แล้วก็กดปุ่มนี้ซะ เป็นทางเลือกที่ไวที่สุดแล้ว แล้วตรงนี้ ข้ามมากดปุ่มนี้ ต้องกดปุ่มตะกี้ก่อนนะฮะสะพานนี้มันถึงจะขึ้นมา บอกแล้วต้องทำตามขั้นตอนตามนี้ แท่นตรงนี้จะเลื่อนลงมา ซึ่งถ้าไม่กดปุ่มเมื่อกี้แท่นตรงนี้มันจะขึ้นมาทำให้เราผ่านไปไม่ได้โอเค ต่อไป เห็นแล้วแวบๆตุ๋ยหลังมันดีกว่า นี่แหละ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  เกือบตาย <laughs> แต่ไม่เป็นไรในนี้มีเลือด เพื่อความปลอดภัยผมเตรียม BFG ไว้ก่อนแล้วก็เซฟ อ้าว โอเค รอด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  โชคดีที่ยังรอดนี่นะ ต่อไปไปตามทางนี้เรื่อยๆ อ้าว ตัวตะเกียเป็นศัตรูที่เหี้ยที่สุดในเกมแล้วผมว่าให้ตาย โว้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงไอ้อ้วน ออกพิบ้าอะไรประมาณนั้น นี่นะ โอ้โอ โอเคผมเห็นละ เฮ้ย เอาเชี่ย เซ็งยิงกูล่วงเลย โอเคเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้ เอา ไอ้เหี้ยยิงตูดกู มึงด้วยมึงอีก ตายตายตายไปซะ โอเค กดปุ่มนี้ ต้องกดปุ่มให้ครบ4ปุ่มนะฮะ แล้วถึงค่อยไปตามทางที่ทางนี้ เพราะว่ามันจะมีแท่นอยู่ ถ้ากดปุ่มไม่ครบนี่ แท่นจะเลื่อนลงไม่หมด แล้วเราก็จะผ่านไปไม่ได้ โอเค ลุย ประจันหน้า เลือดเหลือ20จิบหายแล้ว กดปุ่ม โอ้โห โอ้โห นี่ โอเค ยังไม่ตาย เรายังไม่ตาย ปั๊บปั๊บ โอเค จะไกลตัวข้างบนก่อนแล้วกัน เอ้ย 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 ไอ้เชี่ยกดปุ่มผิด โอเค ต่อไปจัดการในหานี่ เดียง ฮ่า นี่เลย เอ้ย เชี่ยเอ้ย โอเค ไม่เป็นไร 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 ปึ๊บ ยิงกูไอ้พวกนี้ ยิงกู ยิงกู โอเค ไป ฮ่า เป็นไงล่ะมึง ปึ๊บ โอเค นี่นะ เปลี่ยนปืนก่อน โอ๊บ ยังไม่ตาย โอเค มันตายละ เยี่ยม วับ โอเค ตรงนี้ระวังร่วงให้ดี กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็ ลดแท่นตรงนี้ลงมา เพื่อที่จะกลับไปได้นะ มีกระเป๋ามีเลื่อนให้ โอเค ไป วับ เยี่ยม แท่นตรงนั้นจะเลื่อนลงหมดแล้ว เห็นป่ะ ต่อไปก็ ยิงจากที่ไกลๆเพื่อจัดการไอ้เขาควายนั่น โอเค ไม่เป็นไร แม่งตายยากว่ะ โอเค โอเค ตายละ ไม่อยากเสียจรวดไปแต่ก็ช่างมันเถอะ ฮึบ save ไป ไปไปไป โอ้ ช่างมันนะ ช่างไอตัวนี้ด้วยนะครับ ไปละ โอเค เรียบร้อย เรามาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ Icon of Sin เราจะมีกระสุนและไอเทมให้เก็บนะฮะ ไม่ครบไม่เป็นไร แล้วเราก็ ไปลุยกันเลย อุ๊ย ผมขอโทษแล้วกัน โอเคผมขอโทษเมื่อกี้กดปุ่มผิดไป นี่คือบอสครับ สิ่งมันจะปล่อยศัตรูมาเรื่อยๆ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือขึ้นไปข้างบนให้เร็วที่สุดในการไปหาไอตัว หน้าปีศาจนะฮะ ว้าว ระวังมันจะโผล่มาข้างๆข้างๆเรานะฮะ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือมันจะไม่มาโผล่ข้างๆ แต่มันจะเล่นมาโผล่ตรงตัวเราพอดีทำให้เราตายนะฮะ มันจะปล่อยศัตรูมาเรื่อยๆ ดังนั้น สิ่งที่ต้องไปทำก็คือขึ้นไปกดปุ่มข้างบน แล้วก็ รอให้เสานี้เลื่อนขึ้นมาจนถึงสุด และจากนั้นก็เลื่อนเสาลงมา ใช้ BFG ยิงไปก่อน เฮ้ยยบไม่ทัน ผมลืมเสาไปเลย อ้าว เชี่ย What the ผมบอกแล้ว แสดงว่ามันเมื่อกี้มันปล่อยมาตรงตัวผมพอดีทำให้ทับกันตาย โอเคไม่เป็นไร เริ่มใหม่ ต่อให้เลือดเต็มเกาะเต็มก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ เริ่มมาตรงหน้าปีศาจ ไอตัวบอสมันพูดว่าอะไร ลองไปหาดูใน YouTube เอาเองแล้วกัน มันมีบอกอยู่ โห เริ่มมามีมึงเลย มึงอีก มึงอีกเหรอ เฮ้ย ไม่ตายอีก แม่งเอ้ยอ่ะ โอ้โห bye bye เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ไปเร็ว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  โอเคครับ ยิงใส่ตรงบนหัวมัน อ้าว ไอ้เหี้ยโผล่มาจากไหนวะ ยิงใส่เข้าที่รูตรงหัวมันน่ะ ตรงหัวหน้าปีศาจบอสอะ3 ครั้ง เล็งให้ดีๆยิงแค่3ครั้งเดี๋ยวมันก็ตาย ไอ้เหี้ย โอเค save ไปก่อน โอเค ไอ้เหี้ย ไปตายซะ โอเค save ยิง ยิงใส่รูที่หัวรูที่หัวรูที่หัว เชี่ยไม่ยังโดนแค่2ทีอยู่นะฮะเมื่อกี้ เอ้ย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  กูกดผิด ไอ้เหี้ยมาจากไหน โอเคเรา แปลเรือก่อนแปลเรือก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นโอเค เข้าเข้าเข้า เยี่ยม ฮ่าฮ่า The horrendous visage of the biggest demon you've ever seen crumbles before you. After you pump your rocket into his exposed brain, the monster shivers up and dies. Its thrashing limbs devastating untold mile of hell's surface. You've done it. The invasion is over. Earth is safe. Hell is a wreck. You wonder where bad folk will go when they die. Now, wiping the sweat from your forehead, you อะไรเนี่ย You begin the long trek back home. Rebuilding Earth ought to be a lot more fun than ruining it was. โอเคครับ นี่คือจบแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นแบบ คล้ายๆคลาสหรือนักแสดง <laughs> ของเกมนี้นะครับ ตัวแรกครับซอมบี้แมนหรือที่ผมเรียกว่าซอมบี้ปืนสั้น ตาย ตายไปนะฮะ <laughs> กด อันนี้ซอมบี้ปืนลูกซองฮะ ยิงแรงและฆ่ากูตายมาหลายทีแล้ว ตายซะ ไอ้ปืนกลนะ ตายไป ไอ้ลิงกัง ตายไป ไอ้ตัวชมพูครับ ไอ้หัวกะโหลก ไอ้หัวแดง ไอ้เขาควาย ไอเขาควายแบบพิเศษนะฮะ ไอแมงมุมฮะ ศัตรูที่เหี้ยที่สุดในเกม ไอ ผมจะบอกว่าอะไรไอโครงกระดูกส่วนไอตัวนี้ ไออ้วน เละ อีกก็ไอเหี้ยอีกตัวหนึ่งนะฮะ ไอตัวปล่อยไฟ แมงมุมใหญ่ เจอไม่บ่อยแต่ แล้วก็ไอเขาควายไซส์พิเศษนะฮะ ใหญ่พิเศษ ยิงจรวดได้ ตายไป แล้วก็ our hero ตัวผมเอง bye bye กูตายแล้ว โอเค จบแล้วครับ จบแล้ว <laughs> ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ขอให้ติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ